เท่าที่ดูข่าวนะครับคุณแม่คุณแตงโม ไม่อยากที่จะให้กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนซึ่งมีคุณหมอพรทิพย์แล้วก็คุณสมชายแสวงการอะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีคุณแตงโมอีกต่อไปโดยให้เหตุผลที่ว่าเหมือนกับว่ากรรมาธิการที่ว่าเนี่ยเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ทำให้การทำงานของพี่ๆตำรวจลำบากขึ้นจนทำให้คดีล่าช้า
นี้เนี่ยตำรวจเนี่ยได้ทำงานใกล้จะสิ้นสุดแล้วคดีใกล้จะจบแล้ว นะเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็ปรากฏว่า คุณแม่เราไว้ใจตำรวจอยู่แล้วไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามคุณแม่ก็ไว้ใจ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนาะ ใช่ไหมคะใครๆก็ไว้ใจ
เหมือนหลักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยหลักนิติวิทยาศาสตร์ไม่โกหกคนแต่คนที่เอาหลักนิติวิทยาศาสตร์มาใช้สามารถจะบิดเบือนหลักนิติวิทยาศาสตร์ได้ท่านผู้ชมจำได้ไหมเรื่องคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาจำได้ไหมตำรวจใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์เพื่อมาเสกสรรปั้นแต่งว่ารถของบอสวิ่งด้วยความเร็วไม่เท่าไหร่แล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนั้นเนี่ยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็อ้างว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อยู่ต่างประเทศแต่ในที่สุดแล้วความจริงก็มาโผล่อีกทีหนึ่งว่าได้มีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงความเร็วของรถของแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมมันกินใจประชาชนคนไทยอย่างเราแล้วเรื่องของบอสอยู่วิทยาก็สะท้อนให้เห็นว่าคนมีเงินมีอิทธิพลก็สามารถจะพลิกจากขาวเป็นดำจากดำเป็นขาวได้โดยที่ไม่ต้องมารับโทษนี่ถ้าไม่ใช่เรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วเป็นกระแสทั้งสังคมนายกรัฐมนตรีก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องตั้งท่านวิชามหาคุณเป็นคนที่ตรวจสอบเรื่องนี้และเผอิญเผอิญโชคดีที่สังคมไทยยังเชื่อใจและท่านวิชามหาคุณก็เป็นคนที่ดีท่านไม่ยอมท่านเอาความจริงเข้ามาว่าจนในที่สุดก็จับโกหกได้ว่าตำรวจโกหกตำรวจเป็นคนบิดเบือนเรื่องของความเร็วของรถฉันใดฉันนั้นท่านผู้ชมครับถ้าเอาเรื่องคดีบอสอยู่วิทยามาจับกับคดีน้องแตงโมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียก็คงจะคิดเหมือนผมว่าคำพูดต่างๆที่พูดออกมาแม้กระทั่งคนระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาพูดก็ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือเพราะพฤติกรรมหลายพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นการปล่อยผู้ต้องหาออกไปหายตัวไปสองวันแล้วค่อยมาตรวจบอกว่าไม่มียาเสพติดกินเหล้าไวน์คนละแก้วซึ่งคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ท่านก็ออกมาออกความเห็นที่ชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้ไวน์ขวดหนึ่งเนี่ยกินกันห้าคนเนี่ยคนละแก้วก็หมดละหมดขวดละแสดงว่าต้องกินกันหลายขวดอยู่ในอาการมึนเมา
แต่ทีนี้ว่าพอคุณหมอเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวท่านจะต้องการอันนู้นท่านจะต้องการอันนี้ท่านจะตรวจ ศพแตงโมรอบที่สองเพื่ออะไร คุณแม่ก็โกรธนะศพศพลูกคุณแม่มาผ่าอีกแล้ว
แต่มีการการมาธิการบางคนเนี่ยให้สัมภาษณ์บ่อยมาก นะคราวนี้ลักษณะของการให้สัมภาษณ์เนี่ย นะ ตำรวจเนี่ยนะผมได้คุยกับตำรวจทุกวันเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นการมาก้าวก่ายการทำงานแล้วไม่ให้เกียรติ นะมองเอ่อตำรวจเหมือนไม่มีศักดิ์ศรี อันนี้ตำรวจบอกผมเลยนะเหมือนไม่มีศักดิ์ศรีสวมาให้สัมภาษณ์เขาเช่นสั่งให้เขาไปสอบพยานผู้เชี่ยวชาญ นะซึ่งเขาทำอยู่แล้วแล้วทำไปหมดแล้ว ก็ทำไปพอไปให้สัมภาษณ์แบบนี้ การมาธิการบางคนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมีหน้ามีตามีต้นทุนทางสังคม สื่อเข้าไปอัดด่าตำรวจทุกวัน จนแบบเขามีความรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยอาชีพตำรวจนี่มันต้นทุนต่ำไม่มีศักดิ์ศรีนะอันนี้เขาฝากบอกผมมานะนะนะครับ
และนอกจากนั้นแล้วยังมีคำถามอีกเยอะแยะไปหมด เช่นไม่กักตัวทั้งห้าคนปล่อยกลับบ้านหายไปทั้งสองวัน ไม่อายัดเรือเอาไว้ตรวจสอบอย่างละเอียด ปากไวรีบบอกว่าไม่มีพบพิรุธขณะที่ชาวเน็ตเผยพิรุธเยอะแยะไปหมด ตรวจร่างกายไม่ละเอียดจนนักข่าวต้องทักเรื่องรอยฟกช้ำของหนึ่งในผู้ร่วมทริป ปล่อยให้ใบพัดเรือหลุดไปตอนตรวจสอบเรือ ผ่านไปทิศกว่าเพิ่งงมหาของใต้น้ำอย่างขวดไวน์ที่มีข่าวว่าถูกทิ้งลงน้ำมีหนำซ้ำก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการเสพยาเสพติดด้วย เป็นเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าคนต้องสงสัยตำรวจปล่อยตัวไปสองวัน ก็เลยทำให้หาร่องรอยยาเสพติดไม่เจอ อันนี้คือสิ่งที่คาใจประชาชน และตำรวจแทนที่จะทำให้เรื่องคาใจนี้ให้หายคาใจ คือทำงานอย่างตรงไปตรงมาตำรวจก็ไม่ทำ
หมอมองว่าเป้าก็คือหมอพรทิพย์ค่ะ แล้วก็เป้าอาจจะมีส่งมาจากจากส่วนอื่น นะคะผ่านคุณแม่ แล้วก็ รู้สึกอย่างไรเฉยๆค่ะเพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเรา เราก็ไม่ได้ตามคดีนี้เพราะใครมาขอ แต่ตามโดยหน้าที่และโดยเฉพาะคือช่วงนี้มันเป็นสวคือเราต้องการที่จะปฏิรูป ดังนั้นการที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่า เขาคงไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่ของกรรมาธิการ เพราะว่าณวันนั้นที่เขาขอเนี่ยคือเขาขอตรงมาที่หมอพรทิพย์ซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องที่จะขอตัวบุคคลแต่แต่มองว่าโดยส่วนตัวคือควรจะเป็นระบบบทบาทตอนนี้มันเป็นกรรมาธิการก็เลยมาทำหน้าที่ในนามนี้เพราะนั้นพอคุณแม่ไม่ไม่ได้ขอก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะกรรมาธิการก็ตามยิ่งยิ่งเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกรรมาธิการยิ่งสนใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณแม่เนี่ย หมอยังห่วงใยว่า เขาไม่ได้เห็นรับรู้ด้วยตัวเอง มันผ่านการเขาเรียกว่าผ่านหู จากคนอื่น สังคมไทยอยู่ในอันตรายถ้าฟังคนอื่นแล้วไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองไม่ได้รับรู้ด้วยตัวเองแล้ว ตัดสินใจทำอะไรลงไปอันนี้น่าห่วงค่ะ
เราไม่ได้ต้องการให้รีบสรุปคดีเร็วๆครับคือเร็วหรือช้าไม่ใช่ประเด็นหลักครับที่เราต้องการก็คือเราต้องการความจริงโดยที่สิ้นข้อสงสัยจริงๆอะครับไม่ใช่ให้สรุปเร็วๆครับเพราะฉะนั้นการที่กรรมาธิการเนี่ยเขาเข้ามาดูคดีและเข้ามาให้คำแนะนำเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นการแทรกแซงนะครับ ทางกรรมาธิการก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะมาสั่งการตำรวจเขาแค่ให้คำแนะนำพี่ๆตำรวจจะรับฟังจะทำตามหรือไม่ทำตามไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิ์ของพี่ๆตำรวจครับแต่อย่างน้อยกรรมาธิการเขาก็ได้ให้คำแนะนำไงครับแล้วถ้าย้อนกลับไปดูนะครับวันที่คุณหมอพรทิพย์ได้ออกมาช่วยยืนยันว่าบนศีรษะของคุณแตงโมไม่ได้มีบาดแผลมันก็เป็นการช่วยพี่ๆตำรวจไม่ใช่หรอครับ คือจากวันนั้นเนี่ยอย่างน้อยประชาชนส่วนหนึ่งก็ให้ความเชื่อถือพี่ๆตำรวจมากขึ้น มันก็เป็นเพราะคุณหมอพรทิพย์ไม่ใช่หรอครับเพราะฉะนั้นทำไมคุณแม่ถึงไปมองว่าคุณหมอพรทิพย์กับกรรมาธิการเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ทำให้พี่ๆตำรวจทำงานลำบากขึ้นล่ะครับมันไม่ใช่นะครับ ทีนี้ สิ่งที่สังคมต้องการ จริงๆแล้วเราก็แปลกใจว่ามันไม่เหมือนคุณแม่หรอครับเพราะพวกเราต้องการความจริง ที่สิ้นข้อสงสัยจริงๆหรือคุณแม่แค่อยากจะให้คดีมันสรุปเร็วๆแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าความจริงจริงๆเป็นอย่างไร อันนี้หลายคนงงครับ อย่างคุณเต้สัตวัฒน์เนี่ย เออ ทำไมเหรอครับเขาเข้ามาดูคดีแล้วเขาได้ทำอะไรผิดตรงไหนครับทำไมถึงจะไม่ให้เขาดูคดีต่อ ผมงงครับ คือตั้งแต่ตั้งแต่มีทนายเดชาตั้งแต่คุณแม่ไปได้ไปคุยอะไรบางอย่างกับตำรวจเนี่ยเหมือนกับท่าทีคุณแม่เปลี่ยนไปเลยนะครับกลายเป็นว่าอืมอ่ารีบๆตำรวจเขาทราบแล้วล่ะอืมแล้วก็จะให้คดีมันเสร็จเร็วๆคือผมไม่ทราบนะครับว่าวัตถุประสงค์เจตนาที่แท้จริงที่คุณแม่เหมือนจะอยากจะให้คดีมันเสร็จเร็วๆมากๆเป็นพิเศษขนาดนี้จนอาจจะละเลยข้อสงสัยความจริงอะไรหลายๆอย่างไปเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรผมไม่กล้าชี้ชัดนะครับแต่ว่า มันก็ทำให้หลายๆคนสงสัยอะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับแม้ว่าคุณแม่จะไม่เห็นด้วยจะรู้สึกขัดใจกับการที่กรรมาธิการจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีแต่เขามีสิทธิ์ที่จะยุ่งเกี่ยวครับ อันนี้คุณแม่ไปห้ามเขาไม่ได้ครับ คือตั้งแต่มีทนายเดชาซึ่งคุณแม่ก็พูดเองว่ามีความสนิทสนมกับพี่ๆตำรวจเป็นพิเศษเนี่ยกับนายพลอะไรต่างๆที่คุณแม่พูดไปเนี่ยนะครับสังคมก็ตั้งข้อสงสัยไงครับว่าเฮ้ยอันนี้อันนี้มันเป็นการทำเพื่อเพื่อที่จะได้ความจริงจริงๆหรือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้พี่ๆตำรวจเท่านั้นก็อย่างที่คุณแม่ได้ให้เหตุผลนะครับส่วนหนึ่งก็คือไม่อยากให้พี่ๆตำรวจลำบากใจ คืออันนี้ก็ต้องขอโทษพี่ๆตำรวจนะครับแต่ว่า พี่ๆตำรวจจะลำบากใจหรือไม่อย่างไรเนี่ย มันก็ยังไม่สำคัญเท่าๆกับเราจะได้ความจริงจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นแค่เวอร์ชั่นของความจริงที่ บางคนอยากจะให้สังคมเชื่อ